ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มาอยู่ในช่องของมาวิน Channel นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมาอยู่ที่หน้าศาลปู่ดำนะครับท่านผู้ชม มาวันนี้นะครับมาด้วยกันสองช่องมากับป้าต่อยนะครับ มากับป้าต่อย Channel เพราะว่าจะพาท่านผู้ชมนะครับมาตามต่อขอโชคลาภกับ ปู่ดำนะครับ เข้าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เข้าอีกแล้ว บ้านเลขที่ปู่ดำนะครับงวดที่แล้วเข้าหกห้างวดนี้เข้าห้าหกนะครับท่านผู้ชม เข้าสองตัวนะครับติดต่อกันนะครับ อ่าน่าจะเป็นสองสามงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นสองสามงวดแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวงวดนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อขอโชคลาภกับท่านนะครับของงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ซึ่งวันนี้ อากาศก็ครึ้มนะครับครึ้มคล้ายๆฝนจะตกเพราะว่าดูพื้นนี้ฝนน่าจะตกเมื่อคืนนะครับยังเปียกๆอยู่นะครับ หรือว่าไม่ไม่ไม่แน่อาจจะตกเมื่อเช้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม เป็นพื้นเปียกๆพื้นยังไม่แห้งเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝน มรสุมเข้านะครับ พายุเข้าทั่วประเทศเลยนะครับ บางวันกลางคืนแทบออกไปถ่ายคลิปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้ ไปนะครับจะได้เตรียม ธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ของเซ่นไหว้เข้าไปสักการะกราบไหว้ถวายให้กับปู่ดำนะครับแล้วก็ขอเพิงบุญบารมีเพิ่นนะครับขอโชคขอลาภเลขเด็ดน้ำเพิ่น นะครับเอาไปฝากไปตอน เอฟ ซี นั่นแหละครับ ไปนะครับโอเคครับเข้าไปด้านในครับผม นะครับนี่คือบรรยากาศที่ศาลปู่ดำนะครับ ซึ่งมีต้นไทรมีรากไทร เยอะเลยนะครับแล้วก็ต้นไม้ร่มเงาหน้าร้อนนี่เย็นสบายเลยนะครับ นี่ครับ บ้านเลขที่ปู่ดำในเข้านะครับเข้าสองงวดติดแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับห้าหกแปดนะครับ งวดก่อนได้ออกหกห้างวดนี้มาออกห้าหกนะครับ ต่อไปไม่รู้จะเป็น หกแปดแปดหกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้ยุ่งกระไรนะครับท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเข้าสองงวดติดแล้วครับบ้านเลขที่ปู่ดำนะครับ
บ้านเลขที่นะคะ ห้าหกแปด ห้าหกแปด งวดที่แล้วออกหกห้า งวดนี้ออกห้าหก แต่ว่า เอฟ ซี กับเมนมาว่าแปดกับสามตัวเดียวกันเพิ่นว่า เออแต่เลขมันออกตัวเก่าเนาะมันก็นี่แหละตามนั้นค่ะทุกคนเด้อ
นี่ครับคือน่าจะมี
อุ๊ย
ชาวบ้านเพิ่นมา
โอ้ยมันทำความสะอาด
ถวายนะเพิ่นสิมาไหว้นะครับมาถวาย อาหารนะครับ นี่ยังมีข้าวเหนียวอยู่ครับนี่ครับข้าวเหนียว นี่ครับมีข้าว
แต่ว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่เพิ่นเอาพญานาคมาถวายนี่เข้าบ้านเลขที่ตลอดเลย
แมนเขาบ้านเลขที่
สองงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ป้าต้อยมากับมาวินนะคะ
สองงวดติดแล้วยายต่อย ครับ
มาแล้วก็มาเห็นเพิ่นถวายพญานาค
มอเนี่ยได้ยายต่อย
อืม
งวดนี้ บ้านเลขที่
เออ
ห้าแตกสามตัวเห็นยังไง
ห้าหกแปด
นะครับ
เออท่านผู้ชมไม่แน่นะคะ
นะครับ ไม่แน่นะครับบ้านเลขที่
งวดนี้นะคะ
อาจจะแตกสามตัวก็ได้นะครับ
บ้านเลขที่ ตั้งแต่เพิ่นเอาพญานาคมาถวายนี่เลขเข้าบ้าน
เออเลขเลขเข่าทุกงวดเลยเนาะ
สองงวดซ้อนแล้ว
สองงวดติดต่อกันเลยเพราะว่าเพิ่นเอามาถวายที่มาทายทำคลิปเนี่ย เห็นสองงวดเลยนะครับ
แม่น
พญานาคนะครับ
ศาลปู่ดำนะคะ
องค์พญานาค
ปู่ดำหรือว่าพ่อใหญ่ดำ
มีสีขาวสีทอง
ปู่ดำ
สีแดงสีดำนะครับ
บริเวณรอบๆก่อน แต่ว่ามืดมาแล้วฝน สงสัยสิมาไหว้เพิ่นบ่ได้
นี่ก็เป็นจอมปลวกเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูที่จอมปลวกก่อนว่า มีเลขขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็เคยเลขขึ้นแตกสามโตอยู่เลยครับจอมปลวก แต่ตรงท่านผู้ชม เจ๊ต่อย เลขขึ้น เลขขึ้นที่จอมปลวกเจ๊ต่อย อยู่จอมจอมปลวกมองมอง มองที่คล้องพวกมาไล่นี่เดี๋ยวผมเอา กิ่งไม้ตรงนี้ออกก่อนนะครับ ไม่ไม่ใช่กิ่งไม้เป็นเป็นรากไทรนะครับ เป็นรากไทรโอ้ยไม่ต้องไปเด็ดของเพิ่น
ที่จอมปลวกคือขึ้นนะคะคือเข้าเขา
นี่ครับท่านผู้ชมเป็น
ที่เราจะมี
เป็นตะไคร่น้ำเขียวๆนะครับ
ที่จอมปลวก
เป็นตะไคร่น้ำเขียวๆแต่ว่าเบิ้งเป็นตัวเลขได้ยะต่อยนี่
โอ๊ยโอ๊ยคือลมแท้
เห็นไหม ระวังเลย นี่ นี่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ผมเห็นเป็นเป็นเลขห้าตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลยครับนี่ เห็นเลขห้า ตรงนี้เป็น คล้ายๆเลขเป็นเลขเจ็ดหรือเลขสามนี่แหละครับ นี่ ห้าสามเจ็ดนะครับ
มาวินเพิ่นเห็นเป็นห้าสามเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ แต่ผมเห็นเป็นห้าสามเจ็ด ชัด แล้วก็ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ยังคักเลยครับท่านผู้ชม เจ็ดนี่ชัดมากกว่าเพื่อนเลยครับ
มาวินเพิ่นเห็นเป็นห้าสามเจ็ดเนาะค่ะ เลขขึ้นอยู่หม้องจอมปลวก
ห้าสามเจ็ดหรือห้าสามหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งสามห้าอ่ะประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอ้า
อืม
ตรงกับเลขท้ายรถ ทะเบียนรถต้นเยี่ยต่อย ห้าหนึ่งห้าสามครับ
อืม
เลขขึ้นตรงนี้เป็นมันเป็นห้าสามเจ็ดหรือห้าสามหนึ่ง
บ่แน่เดะหม้องนี้ก็เลขเคยเข้าอยู่เดะเนาะ
แมนเคยเคยแตกสามโตเลยครับอยู่จอมปลวก
เออ เคยแตกสามตัวที่อยู่จอมปลวกนี่เนาะค่ะ
อึดตึงเลยครับท่านผู้ชมเบ้ยห้าสามเจ็ดห้าสามหนึ่งครับ
แต่ว่าเขาเจ้าก็มีพวงมาลัยดอกไม้มาไหว้อยู่เดะ
แมน
อยู่จอมปลวกหม้อง
เอานะครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ตามนั้นเนาะค่ะห้า สามเจ็ด ห้าสามเจ็ดหรือห้าสามหนึ่ง
แมน
หือ
เจ้าเลขจอมปลวกนะครับ
เสียงนก
อยู่หลังศาลปู่ดำนะครับ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ถูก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 พะนะ
ถูกๆน่ะ
แม่นกห้อง
โอ้
บ่หันเลย
นกฮ้องถูกๆท่านผู้ชม
ถูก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  ถูกปังแท้ครับสาธุสาธุปังปัง
แต่ว่า คันคันลงมาอย่ามาอยู่ใต้ นี่เด้อเบิ่งงาไม้ดู
ไปยัง เอาไปยัง
เบิ่งดู
โอ้ โหงาไม้นี่ล่ม
ไอ้ขออนุญาตออกไปจาก
ล่มตะหลายงวดแล้วแต่ว่าบ่มีชาวบ้านมาเอาไปเฮ็ดฟืนนะครับ ก็อันตรายนะครับกิ่งไม้ไม่รู้ตัวไหนแห้ง ตัวไหนเป็นเพราะว่ากันแห้งมันมีโอกาสหล่นหักลงมา
เฮ้ย
ได้ไม่ยัง
เสียงอิหยังเมื่อกี้
ฮะ
เสียงอิหยังอยู่เทิงนี่ล่ะ แต่ว่าคือมืดเข้ามืดเข้าแท้เนาะ
ไป ไป เฝ้าไป ไปกราบไหว้เพิ่นได้ต่อย
เอ๊ะข้อยสงสัยมันเสียงอิหยังดังอยู่รถ
ฮะ อย่าว่าเลขเลข
ตั้งแต่มาแล้วแหม
อย่าว่าเลขเขาทะเบียนรถเด้อ
เออทะเบียนรถเนาะทักโอ้ย
ว่าได้ยินเสียงรถ ดันเฮ้ยมันปูเพิ่นไปคอรถว่า เลขอยู่นี่แหละ
ตัวนี้บ่ เอาอย่าลืมเด้อค่ะห้าหนึ่งห้าสามทะเบียนรถเนาะค่ะ
ทะเบียน ทะเบียนห้าหนึ่งห้าสามนะครับทะเบียนห้าหนึ่งห้าสาม นี่นะครับ ได้ยินเสียงรถไม่รู้เสียง นี่ยังไปคอรถป่ะครับนี่ทะเบียนหาหนึ่งห้าสามนะครับ ไม่แน่นะครับเพราะว่าเลขหนึ่งห้าสามไปตรงกับเลขที่จอมปลวกเลยนะครับ เลขโผล่ที่จอมปลวก ข้างศาลปู่ดำนะครับ สำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม เสียงดังที่รถไม่รู้อะไรนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าปู่ดำเพิ่นไปคอว่าเลขตัวนี้ล่ะเลขที่รถนี่ล่ะเพิ่นไปคออังสันบ่ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับทะเบียนรถห้าหนึ่งห้าสามแล้วก็มีสี่คูณสี่นะครับ ไปเดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียน สักการะกราบไหว้ปู่ดำท่านก่อนนะครับ
งวดที่สองออกห้า
ซึ่งยานฝนตกนะครับเพราะว่าฝนครึ้มมาอีกแล้วนะครับ
ห้าหก แต่ว่าแปดกับสามตัวเดียวกัน
นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมท้องฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว
เลยนะคะ
กลัวฝนจะตกนะครับ
เดี๋ยวเราเพื่อนต่อไป
โอเคนะครับไปกราบไหว้ท่าน
ท่านผู้ชม
ก่อนนะครับปู่ดำ ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อีกรอบนะครับเอฟ
สวัสดีเอฟ
ซี ทั้งสองช่องนะครับ
ซีช่องมาวิน Channel แล้วก็
ป้าต่อย Channel มาวิน Channel นะครับ
ป้าต่อยคนเดิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน แต่ว่าเมื่อเขาเมื่อเขา ยุ่งกับมาตอนตะข่อย
อืมนะครับก็ ต้องซต้องหาแนวซอยก่อน
หัวกับขั้นขั้น มองนี้ก็ยุ่งกับหลายเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างที่มันเป็นหนองน้ำ เป็นสระน้ำใหญ่ๆอยู่ด้านหลังแล้วก็มันหน้าฝนนำ
กับ เออมันหนาฝน ฝนบางทีมันอึมครึมนะเป็นป่า
ต้นไม้มันปกคลุม
ฝนก็โอ้ยุ่งก็เลยหลายนะครับ มางวดที่แล้วนะครับที่จอมปลวกไม่เห็นตัวเลขขึ้นนะครับงวดที่แล้วไม่เห็นเลย แต่งวดนี้เห็นชัดเจนมากนะครับยิ่งเลขเป็นเลขเจ็ดนะครับเห็นชัดเจนมากเลย แล้วก็ ตรงจอมปลวก เลขเคยแตกสามตัวแล้วนะครับเลขเคยขึ้นแล้วก็แตกสามตัวด้วย สาธุ ตรงนี้ มีเลขธูปพอดีเลยครับ เอาเลขธูปตรงนี้น้อยเยอะต่อย
แม่น
นะครับมีเลขธูปพอดีเลยผมผมน่าจะให้ตัวนี้นะครับ
เอฟ ซีว่า ได้ยินเสียงแกะถุงขนมก็แก้วแกะ เลขธูปอยู่ในหั้นบ่ อืมก็พอดีแหละ เอาตัวนี้เลย เอฟ ซี ว่าทำไมไม่มาตอนกลางคืน กลางวันกลางคืนคันปู่เพิ่นสิให้เพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะเนาะ
แม่น
เทิงอยู่นี่มันก็ไกลจากบ้านนำเนาะค่ะ มายามคืนก็เป็นตาย้าน
เดี๋ยวก็ต้องหาเวลาจักมื้อก่อนคันฝนบ่ตกยามคืน
อืม
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงกลางคืนฝน
แม่นฝนตก
ตก อยู่ไกลเที่ยสิเดินทางมาฮอด ฝนตกลัดก่อน <laughs> กะกะเบิ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งเหตุการณ์
เบิ่งสภาพอากาศ
ก่อน ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเตรียม สักการะกราบไหว้บอกกล่าวปู่ดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปด้วยกันนะครับโอเคครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุ สาธุเด้อปู่ดำพร้อมด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่ศาลปู่ดำแห่งนี้ อ่าบ่ว่าสิเป็น อ่าแม่นางธรณี พระภูมิเจ้าที่ อ่า องค์ปู่พญานาคทั้งสี่องค์ที่ประดิษฐานณสถานที่ศาลปู่ดำข้างหนองน้ำใหญ่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต้อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอเพิ่งบุญบารมีปู่ดำพร้อมด้วยองค์พญานาคทั้งสี่องค์ ที่ประดิษฐานณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเพิ่งบุญบารมีมาหาแนวทางและเป็นสะพานบุญเชื่อมต่อไปให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เพิ่นกำลังรอคอยรอชมรอติดตามขอเพิ่งบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายดังที่ผู้ข้าได้กล่าวมา เบื้องต้นแล้วมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็มาขอโชคลาภเลขท้ายเลขเด็ด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่ดำพร้อมด้วยองค์ปู่พญานาคทั้งสี่องค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน ให้ได้สามโตตรงๆแตกเปรี้ยงปังให้ปังปัง สามโตเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเด้องวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ขอให้แตกเปรี้ยงปังแล้วเด้อปู่ดำเอ้ยสาธุ
อ๋อ ตัวน้อยกัดคันแท้ เดี๋ยวเลขธูปเดี๋ยวป้าต้อยสิขอจุดเลขธูปเองเนาะค่ะเนาะ
สาธุ เดี๋ยวขออนุญาตเอา ถวายด้านหน้าไปเลยนะครับ
เด้
สาธุ
อเข้าสามตัวตรงๆเด้อสิปักไว้เข้านี่ล่ะ เข้าแท้แน่นอน สาธุ อือ อือ
เสียงอย่าง เสียงอย่างนี้ต่อย
บ่รู้ดังมาจากทางนั้นล่ะ
เสียง เสียงอึ้งกบผู้ขีนขากห้อง
เออบ่รู้คือกันได้ยินว่าออกออกออก นั่น นั่น
ออก
ได้ยินว่าออกออก
ออก ออก
นั่น
ไปนะครับเดี๋ยวผมจะ
ว่า
ขออนุญาตเขย่าเซียมซีนะครับ
ข้อยเห็นเลขเลขคือตรงกับทะเบียนรถข้อยแต่มันตัวบักใหญ่นะ
อ๋อมีถ้วยแก้ว
อืม
เจ้ายับอีกเด้อเซียมซีสิโลนใส่ถ้วยแก้วเด้
ติ อืม
เดี๋ยวค่อยพา เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่ง ว่า มันเป็นตัวเลขบ่คือจังไดนะครับอยู่อยู่ถ้วยแก้วปะต่อยแล้วเห็น สาธุเด้อองค์ปู่ดำองค์พระปู่พญานาควันนี้ก็ ขอให้ลูกหลานเขย่าเซียมซีให้ตรงกับ อ่า ขอเลขท้ายสองตัวเนาะยายต่อย
อืม
เอาสองตัวนะครับ
แม่นละสองตัว
เอาสองตัวเอาเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัว ให้ได้สองตัวผู้ขาสีเขย่าบ่เอาหลายตัวเอาสองตัวเด้อปู่ดำเว้ย อ่าปู่พญานาค
ขอเลขธูปสามตัวขอเลขเซียมซีสองตัว
อืม แมน เอาเลขธูปสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเลขเซียมซี่นี่เอาเลข ท้ายลอตเตอรี่สองตัว
แม่น
อ่า ปู่ดำเด้อหยิบให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ
สามตัวสองตัว
หมายแรกออกมาแล้วครับ
ไม้แรกออกมาแล้วนะคะ ไม้แรกหมายเลขสอง
หมายเลขสอง
สองเนาะค่ะ
หมายเลขสองนะครับหมายแรก สาธุ หมายที่สอง
ไม้ที่สอง
หมายเลข
ไม้ที่สองออกมาแล้วเนาะค่ะ หมายเลขสอง
เอาสองสอง
สองสอง สองสองสี่สอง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 แล้วก็สองสี่
โอ้ขันคูณดิสองสองสี่
แม่น
อืม
สองสองตัวก็เป็นสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
สองสองหรือว่าสองสี่นะคะเลขเซียมซี
เดี๋ยวก็มารอ ลุ้นเลขทูบนะครับฝนก็คืมเข้ามาเรื่อยๆแล้วได้เยอะต่อย
อืมมืด
จะได้มีหอดบานบ่ฝนตกห้าม
อย่าฝ่าวตกเด้ออีพ่อใหญ่เอ้ยบาไว้ซะก่อนให้ลูกหลานเมียฮอดบ้านก่อนจั่งตก
อืม ย่านเปียกบ่
แม่น
เอา
อืม
นั่งอยู่ในรถก็สิย่านเปียกโอ้ย่านเพิ่นย่านรถเปียกเออรถบ่ได้ล้างโดนละ
เดี๋ยวเลขธูปเลขธูปปักใส่ข้าวปังแท้เข้าแท้ท่านผู้ชม
อืมนะครับเดี๋ยวในขณะที่รอเลขทูบนะครับเอากล่องมาเบิ่งเลขถ้วยแก้วที่จะต่อยเห็น
แม่น
ว่าเป็นตัวเลขบ่นะครับ
เลขถ้วยแก้วเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเมื่อฝนรินแล้ว
อ่ะไปนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชม
ไปค่ะท่านผู้ชม ฝนตกรินแล้วก็ต่อบรรยากาศรับเลย
ไปดูเลขทูบด้วยกันนะครับเพราะว่าฝนกำลังลงเม็ดเลย
ไปค่ะเดี๋ยวไปส่องเบิ่งเบิ่งถ้วยแก้วเนาะค่ะป้าต้อยเห็นเลขขึ้นอยู่ถ้วยแก้วเดี๋ยวสิส่องให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
สาธุเด้อ
เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะคะ
ปู่ดำเลยเลขเขาแตกสามโตเปียงปางเลยเด้องอนนี่ปู่เอ้ยให้ลูกให้หลาน เอฟ ซี ได้เบิดหนี้เบิดสินเด้อ
นี่เนาะค่ะป้าต้อยเห็นเลขอยู่ถ้วยแก้วเนาะค่ะท่านผู้ชมมีหนึ่งมีห้ามีสามสามตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมสามตัวใหญ่นะคะมีหนึ่งมีห้ามีสามนะคะหรือว่าสี่ห้าสามก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
เอฟ ซี ทางบ้านก็อธิษฐานเอานะครับ อธิษฐานขอพรจากปู่
นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวป้าต้อยจะตีให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมนี่นี่เป็นหนึ่งเนาะค่ะตัวนี้เป็นห้า
ปู่ดำนะครับ โอเคนะครับไป
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไปดู
แต่ว่าเลขสามตัวบักใหญ่หนึ่งมีเลขสามเนาะค่ะ
เลขถ้วยแก้ว แล้วก็ดูเลขธูป
แต่ว่าเลขหนึ่งตัวนี้เนาะค่ะเป็นคือเลขสี่ก็เป็นไปได้นะคะสี่ห้าสามหรือว่าหนึ่งห้าสามเนาะค่ะ
ด้วยกันนะครับ อืม
เห็นเป็นหนึ่งห้าสามหรือว่าสี่ห้าสามสามตัวบักใหญ่เลย
ใช้ได้ต่อยเอาเนี่ย
นี่ นี่หนึ่งนี่ห้านี่สามสามตัวใหญ่นี่แต่ว่าเลขหนึ่งเบิ่งอีกอย่างหนึ่งคือเลขสี่สี่ห้าสามหรือหนึ่งห้าสาม เดี๋ยวให้มาวินเพิ่นเบิ่งนำเนาะค่ะ ขอให้โชคดีเด้อค่ะ
ก็นะครับป้าต้อยมันเห็นเป็นหนึ่งห้าสามหรือสี่ห้าสามนะครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นะคะ นี่เลขสาม ตามนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวให้มาวินเพิ่นเบิ่ง ถ้าเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะระหว่างเนาะ
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ
เดี๋ยวจะให้ลุ้นไปนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ป้าต้อยเราเห็นเป็นหนึ่งห้าสามหรือสี่ห้าสามนะครับ
เลขธูปนะคะ
ตามนั้นนะครับสำหรับตัวเลขก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าทางช่องทางทีมงานก็ตามล่าหาเลขเด็ดนะครับ เห็น ประมาณนี้ก็คือซองให้เบิ้งประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเลขธูปด้วยกันนะครับ ไปนะครับท่านผู้ชมหลังจากดูเลขถ้วยแก้วแล้วเรามาดูเลขธูปนะครับ เลขธูปกำลังไหม้นะครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ
ไหม้ได้ไปแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองกำลังจะไหม้ ตัวที่สองกำลังจะโผล่นะคะ
เห็นเลขสาม ตัวที่สองนะจะเป็นเลขเจ็ดนะครับถ้า ถ้าไม่ผิดก็คงเป็นเลขเจ็ดถ้าทายไม่ผิด
เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกันบ่
แม่น
มีสามมีเจ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สามนะคะ เนาะค่ะ มาขอโชคลาภกับศาลปู่ดำนะคะงวดของวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ
วันนี้ขอเลขธูป
เลขที่ได
สาม้ตัว ขอเลขเซียมซีสองตัวนะครับ
เลขที่ได้เห็นเป็นสามเป็นเจ็ดแล้วเนาะค่ะ
มาลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าเป็นเลขอะไร
อืมตัวที่สามเอาเอา แตกสามตัวตรงแท้ เข้าเต็มเต็ม
เอาสามเจ็ดตรงกับเลขจอมปลวกนั่น ที่เห็นห้าสามเจ็ด
อืม
เห็นห้าสามเจ็ดนะครับอยู่ตรงจอมปลวกข้างศาล ปู่ดำท่านนะครับ มาลุ้นตัวที่สามกันนะครับว่าเป็นเลขอะไร
ศูนย์ บ่ศูนย์ก็เก้าแล้วเนาะ
คล้ายๆเลขศูนย์นะเนี่ยแต่
แม่น สามเจ็ดศูนย์ว่ะ เดี๋ยวให้มันแน่ชัดก่อน แน่ใจก่อน ศูนย์
อืมศูนย์อีหลี ศูนย์จริงๆครับ
อ่ะเลขที่ได้นะคะ สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ หรือสามหนึ่งศูนย์
ถูกต้องครับ สามเจ็ดศูนย์หรือสามหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับเลขธูป
ค่ะ
ที่ขอกับ ขอโชคลาภกับปู่ดำหรือ องค์ปู่ดำและ องค์ปู่พญานาคนะครับ สามเจ็ดศูนย์นะครับ
ค่ะ
แต่สามเจ็ดนี่ไปตรงกับเลขที่จอมปลวกเลยนะครับ
อืม
ตรงกันสองตัวนะครับเพราะว่าที่จอมปลวกเห็นเป็น ห้าสามเจ็ด หรือห้าสามหนึ่งนะครับ ก็ต้องรอให้เลขธูปไหม้หมด จริงๆนะครับ อ่า
อ่ะศูนย์
ไม่หมดแล้วครับ
ศูนย์ละค่ะท่านผู้ชม
เจ็ด เออไม่ใช่สามเจ็ดศูนย์สามหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับเลขธูปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
เลขถูกเนาะค่ะ สามเจ็ดศูนย์ ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆเด้อค่ะ สำหรับการมาขอโชคลาภกับ
เลขธูป ปักอยู่ตรงข้าวเหนียวพอดีนะครับเข่าแท้ครับท่านผู้ชมเอ้ย
ปู่ดำนะคะ
นะครับสำหรับการมาขอโชคลาภกับ ปู่ดำ นะครับของงวดวันที่หนึ่งออกของงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ
สิบหกกันยาสองพันห้าร้อย
อ่าก็ ได้โชคได้ลาภได้เลขอ่าเลขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แปดนี้นะคะมาขอโชคขอลาภปู่เพิ่นก็ให้แล้วนะคะเนาะ เลขเซียมซี่เนาะค่ะ
อืม
สองสองหรือว่าสองสี่ เลขธูปนะคะ สามเจ็ดศูนย์ค่ะ โชคดีปังๆเด้อค่ะ กับการมาขอโชคลาภกับศาลปู่ดำนะคะมาขอให้แล้วนะคะมาตามต่อขอโชคลาภให้แล้วกับศาลปู่ดำปู่ให้แล้วลูกหลานก็สิได้มาหาปู่เด้อ
นะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ดำและสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยองค์ปู่พญานาคไปแล้วนะครับ อา เอฟ ซี ทั้งบ้านไปพร้อมกันนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีร่ำรวยปังๆกันสุขสุขคนเด้อครับ ขอให้เลขงวดนี้เขา สามโตแตกของวันที่ สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ้านเลขที่เพิ่นเนาะครับ เข้ามาสองงวดแล้วบ่แน่ครับงวดที่สามอาจจะเข้าสามโตก็ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะครับมาวิน Channel ป้าต่อย Channel แล้วก็ทีมงานด้วยนะครับบ่าวเพชร Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมน้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะครับค่อยพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีโชคดีร่ำรวยปังๆทุกท่านทุกคนนะครับ